ย้อนยุค ย้อนพิมพ์ ย้อนแบบ หลวงพ่อกวยชุตินธโร วัดโฆสิตาราม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมจะพามาทำความรู้จักกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะรุ่นนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะนั่นก็คือรุ่นศรัทธาบารมีนะออกตรงโดยวัดโฆสิตารามปีพ.ศ. 2562 รุ่นนี้มีวัตถุมงคลหลากหลายอย่างที่ทำออกมาโดยเฉพาะอีกหนึ่งเหรียญที่ไม่ค่อยได้มีการย้อนพิมพ์สักเท่าไหร่ถ้าผมพูดว่าเหรียญพุ่มข้าวบิน หลายๆคนอาจจะเอ๊ะเหรียญไหนหน้าพุ่มข้าวบินถ้าบอกว่าเหรียญแจกแม่ครัวทุกคนร้องอ๋อแน่นอนนะถ้าบอกว่าเหรียญแจกแม่ครัวหรือเหรียญใบมะยมนะทุกคนจะร้องอ๋อทันทีเลยนะครับนะนั่นก็คือนี่รูปแบบเหรียญเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่เหรียญนี้นะจะเป็นการย้อนแบบย้อนพิมพ์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาเป็นวัตถุมงคล รุ่นที่3ของหลวงพ่อนะครับนะที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามปีพ.ศ. 2521นะอันนี้นะทางวัดโฆสิตารามเขามาทำย้อนนะมาออกในปีพ.ศ. 2562 แล้วเหรียญที่ผมนำให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับนะสวยงามเป็นอย่างมากอันนี้ด้านหน้าและนี่เรามาดูที่ด้านหลัง นะครับนะด้านหลังก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะที่เป็นการย้อนแบบย้อนพิมพ์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วออกตรงโดยวัดโฆสิตารามเลยแล้วในปีพ.ศ. 2562 นะมีความสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะผมบอกเลยเพราะรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลได้ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกถึง2ท่านและเป็นครั้งสุดท้ายที่หลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้ได้ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่ออกตรงในนามวัดโฆสิตารามเพราะในปีพ.ศ. 2562 เนี่ยในช่วงเดือนธันวาเนี่ยหลวงพ่อพาท่านมรณภาพนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายเลยที่ได้ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลมาปลุกเสกร่วมกันถึง2ท่านนะท่านที่1ก็คือหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอณปัจจุบันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่และท่านที่2ก็คือหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ณปัจจุบันนี้ท่านมรณภาพไปแล้วเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะได้รับฉายาหลายๆอย่างนะกับเหรียญรุ่นนี้นะเพราะว่านะใน ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือเหรียญแจกแม่ครัวนะเหรียญแจกแม่ครัวนะถือว่ามีพุทธคุณครบด้านเลยนะทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยนะคงกระพันชาตรีป้องกันสิ่งที่ไม่ดีแล้วหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องมหาโชคโภคทรัพย์นะครับนะนี่เลยนะเหรียญรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณครบทุกด้านจริงๆนะครับนี่เลยนะดูด้านหน้าเห็นไหมนะเราก็จะเห็นความสวยงามเลยนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะที่มีการย้อนยุคหรือย้อนแบบย้อนพิมพ์หลวงพ่อกวยชุตินทโลน้อยมากนะพิมพ์รุ่นนี้ไม่ค่อยมีการย้อนนะครับนะมีการทำมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วที่วัดโฆสิตารามนะครับนะรู้สึกว่ารุ่นสุดท้ายล่าสุดนี่ก็จะเป็นปี 62 นี่แหละแล้วก็ยังไม่มีการย้อนยุคอีกเลยนะก็มีปี 62 เป็นครั้งสุดท้ายนะที่ย้อนยุคมาเป็นรุ่นล่าสุดเลย มาเพราะหลายๆคนตอนนี้นะกำลังให้ความสนใจกับเหรียญแจกแม่ครัวเป็นอย่างมากเพราะหลายๆคนให้นิยามว่ามีแม่ครัวไว้ไม่มีอดอย่างแน่นอนนะเหรียญนี้จะโดดเด่นมากเลยนะทางด้านมหาโชคโภคทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินโชคลาภแล้วด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะมียันคู่หนึ่ง2ตัวนะที่หลายๆคนเรียกกันว่ายันกันปืนยันตัวนี้ก็จะถูกใส่ในเหรียญโล่นะในเหรียญโล่ปีพ.ศ. 2521 เหมือนกันนะครับนะสังเกตดูดีนะในปีพ.ศ. 2521 นะจะมีการสร้างวัตถุมงคลออกมาทั้งหมด3แบบก็คือโล่หลังหนุมานโล่หลังยันนะแล้วก็เหรียญแจกแม่ครัวแล้วทุกเหรียญนะจะมียันตัวนี้นะกำกับอยู่ด้านหน้านะที่หลายๆคนเรียกกันว่ายันกันปืนนะยันตัวนี้ก็จะเป็นยันแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยยันตรายใดๆทั้งปวงนะป้องกันศาสตราวุธต่างๆนะแล้วก็ด้านหลังนะยันตัวนี้หลวงพ่อเคยนำไปทำ แหวนนะครับนะเคยทำไปทำเป็นตัวแหวนนะเอาไปใส่ไว้ในหัวแหวนนะครับนะด้วยนะแล้วก็มาใส่ไว้ในนี้นะในเหรียญรุ่น3ของท่านด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งยันสำคัญนะเหรียญรุ่นนี้ก็เหมือนที่ผมบอกไปว่าได้รับฉายานะมีแม่ครัวไว้ไม่มีอดนะเหรียญนี้จะโดดเด่นนะครบทุกนะบอกเลยว่าครบทุกพุทธคุณจริงๆไม่ว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีหนุนนำมหาโชคโภคทรัพย์การงานการเงินนะป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะและที่สำคัญคือเป็นการถอดแบบถอดพิมพ์นะจากพิมพ์จริงของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาทำย้อนยุคอีกหนึ่งครั้งนะเหมือนที่ผมเคยบอกไปว่าการย้อนยุควัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลจะมี2แบบนะแบบที่1คือเป็นการย้อนแบบย้อนพิมพ์หลวงพ่อมาเลยและแบบที่2คือเป็นการนะทำพิมพ์ใหม่ขึ้นมาแต่มีรูปหลวงพ่อหรือมีลักษณะเด่นนะตัวยันเด่นๆเอกลักษณ์เด่นๆไปใส่ลงไปในเหรียญแล้วเขาก็เลยเรียกว่าวัตถุมงคลย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วรุ่นนี้ที่ผมนำมาให้ดูคือออกตรงโดยวัดโฆสิตารามถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรูปแบบวัตถุมงคลที่หลายๆคนตอนนี้กำลังให้ความสนใจนะวันนี้เราก็เลยได้เข้ามาเลยก็อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูนะดูเป็นตัวอย่างเหรียญนะดูเป็นรูปแบบในแนวทางในการเก็บนะเพราะว่าตอนนี้ผมเจอพี่ๆน้องๆนะอยู่2ประเภทนะประเภทที่1คือจะเก็บเหรียญรูปแบบที่ย้อนยุคถอดพิมพ์หลวงพ่อมาเลยนะกับอีกประเภทที่2คือเก็บหมดทุกแบบนะทั้งย้อนยุคถอดพิมพ์แล้วก็ย้อนยุครูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับนะเขาจะมีคนช่วงนี้เจอส่วนใหญ่ๆเลยนะจะมี2รูปแบบเพราะว่าจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าเหรียญรุ่นเนี้ยที่พี่นำมาเปิดเนี่ยนะอันนี้เป็นพิมพ์ใหม่หรือว่าเป็นการถอดพิมพ์นะครับนะก็จะมีหลายๆคนถามแต่ว่าบางคนเขาบอกว่าโอ๊ยผมเก็บแบบว่าเป็นการถอดพิมพ์หลวงพ่ออย่างเดียวนะครับนะก็มีก็เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านแล้วกันนะที่กำลังเก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อหรือว่ากำลังจะเลือกนะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนรุ่นหนึ่งมาบูชาขึ้นคอดีแต่ยังไม่รู้ว่าจะรุ่นไหนดีนะรุ่นไหนจะเหมาะกับตัวเรารุ่นไหนจะพุทธคุณเด่นทางไหนวันนี้เราก็เลยเอาพุทธคุณนะครับนะแล้วก็รูปแบบเหรียญมาให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับนะเราจะนำวัตถุมงคลอะไรมาแนะนำนะหรือว่าเราจะ มาบอกเล่าประสบการณ์ของใครก็รอพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ